ชาวบ้านไม่ได้ใส่ยาเหมือนกัน
เนี่ยเหนียวเหนียว
อืม
เนี่ยเป็นธรรมชาติเลยเนี่ย
เหนียวเหนียว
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 ไม่มีไม่มี
เหนียวเหนียวมันแล้วหวีหวีหวี
อุ้ยแล้วก็พาน้องลงว่ายน้ำเลย
หวีมันเขียวเขียวอ่ะ
ห้า สิบสิบสามลูกยี่สิบบาท
อ๋อสิบสามลูกอ๋อ ยี่สิบบาทสิบสามลูกอืมคุ้มอ่ะ
อืม
โคตรถูกยี่สิบบาทจริงๆแล้วเราซื้อเขากินได้แค่ถุงเดียวนะท่านผู้ชม
อืม
หรือว่าสองถุงเนี่ยแหละประมาณเนี้ยถุงละสิบบาท แต่มันก็นิดเดียวไง อันนี้มันเยอะนะเนี่ยโอ้โหได้หวีนึง แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปต้มเหรอฮะ
เนี่ยมาต้มแล้วก็ ใส่เกลือใส่น้ำตาล
ก็กินได้เลย
ก็กินได้เลย
อืมเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ
เย้
ทะเล
ใส่เกลือทะเล
หยิบมือหนึ่งนะคะ
อืมประมาณ
อย่าอย่าอย่า
จิบมือหนึ่ง
อย่าเค็มเกินไป
อ่า
แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย
แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลทรายนี้ใช้เป็น